สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มาแนะนำอุปกรณ์เครื่องมือของช่างไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ Voltage Tester นะครับของยี่ห้อ HABOTEST นะครับรุ่น HT แปดสิบเก้า นะครับก็ใช้ถ่าน สาม เอ หนึ่งก้อนนะครับในการใส่เข้าไปในอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ เปิดก็คือจะมีเสียงดังตืดอย่างนี้ก็คือทำงานนะครับมีสถานะจอ แอล ซี ดี อย่างนี้บอกสถานะว่าพร้อมทำงานนะครับ กดอีกทีนึงก็จะเป็น มีไฟส่องนะครับก็คือเหมือนกับเวลาเราทำงานในที่มืดๆหรือที่ที่มีไม่มีแสงนะครับเราก็สามารถตัวนี้ช่วยในการเพิ่มความสว่างในการทำงานตัวนี้นะครับความพิเศษของเขานะครับก็คือสามารถบอกแรงดัน ว่าสายที่มีไฟเนี่ยมีแรงดันอยู่เท่าไหร่นะครับว่าสายมีไฟไหมเวลาจะเราจะทำงานเพื่อความปลอดภัยของเราเราควรจะมีตัวนี้ในการ ทดสอบดูก่อนนะครับดูความพิเศษของเขานะครับสำหรับ ตัว Voltage Tester ตัวนี้นะครับสามารถวัดแรงดันได้ตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ถึง สามร้อย โวลต์ เอ ซี นะครับ อย่างตัวบนก็คือเป็นสายมีไฟนะครับก็คือขึ้นคำว่า High นะครับสายข้างล่างก็ ไม่มีไฟนะครับ วัดแรงดันได้ก็คือเราต้องกดตัว Voltage ตัวนี้นะครับก็คือจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะครับโดยประมาณนะครับ ก็คืออยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ส่วนข้างล่างก็คือจะเป็นนิวตันนะครับก็วัดแรงดันก็จะไม่มีนะครับ สองร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า นะครับ ตัวนิวตันไม่มีนะครับนี่นะครับความพิเศษของเขาสามารถบอกแรงดันได้นั่นเองนะครับไม่ต้องใช้มิเตอร์ใช้ตัวนี้แทนนะครับ อีกความพิเศษอีกตัวหนึ่งนะครับนอกจากวัด ไฟนะครับก็ยังวัดว่าสายเนี่ยมีไฟไหมนะครับถ้าเกิดว่ามีไฟเนี่ยเขาจะมีเสียงดังตืดๆเตือนนะครับนี่ นะครับ ก็คือวิ่งตามสายเนี่ยก็คือ มีไฟแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสายขาดช่วงไหนเราก็สามารถเช็คได้นะครับสำหรับสายไฟ นะครับไปหาอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับมีประโยชน์มากนะครับสำหรับช่างไฟนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ สามารถเข้าไปดูในตะกร้าและสั่งซื้อได้เลยนะครับราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับแนะนำเลยนะครับเครื่องมือตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับช่างไฟมากเลยนะครับผม ใครสนใจก็เข้าไปดูในตะกร้าในร้านค้าได้เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ